จากการมอบนโยบายผู้บริหารอาชีวศึกษาทั่วประเทศนะคะ เรามาต่อกันที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อร่วมขับเคลื่อนพัฒนาการศึกษาชายแดนใต้ค่ะ เมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ พร้อมด้วยนายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนแนวทางพัฒนาการศึกษาทุกระดับในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อติดตามความก้าวหน้าในการจัดการศึกษาของโรงเรียนรือเสาะชนูปถัมภ์ซึ่งเป็นโรงเรียนต้นแบบในโครงการสานฝันการกีฬาสู่ระบบการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมทั้งเข้าประชุมขับเคลื่อนนโยบายพัฒนาการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยเห็นชอบให้เป็นพื้นที่รับผิดชอบเครือข่าย มหาวิทยาลัยพี่เลี้ยง ภาคใต้ตอนล่าง หรือในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้ นอกจากนี้ได้ขอให้น้อมนำพระราชกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อการศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การให้โรงเรียนสร้างคนดีแก่บ้านเมือง ซึ่งคนดีในที่นี้หมายถึงการมีทั้งคุณธรรมและคุณประโยชน์